โคกหนองนาโมเดล คืออะไร โคก นา โคกหนองนาโมเดล คืออะไร
อยากจะรู้พี่จะพาไปดู ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอาจารย์เฉลิมชัยอินทรชัยศรีพร้อมไม่พร้อม พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อม ลุย
ที่นี่จังหวัดเลย พัฒนาชุมชนจังหวัดเลย เตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล 16 ตุลาคม 2563 นายอร่ามศักดิ์ วิริยศรีสุวัฒนา ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดเลย พร้อมด้วยนางสาวเมตตาแสนอินอำนาจ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน และนางภัทรวดีหมั่นเรียน ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน นำบุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลยทั้ง 14 อำเภอประกอบด้วย พัฒนาการอำเภอ นักวิชาการจังหวัด นักวิชาการอำเภอ ลงพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อน ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นายเฉลิมชัย อินทรชัยศรี หมู่ 3 บ้านโคกใหญ่ ตำบลตาดข่า อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ซึ่งจัดสรรพื้นที่ 65 ไร่ ห่มดินปลูกไม้ 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง 30 ไร่ อาทิ สักทอง มะขาม ไผ่เลี้ยง ที่นา 15 ไร่ แหล่งน้ำขุดคลองไส้ไก่ 10 ไร่ และที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์ 10 ไร่ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล เพื่อพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบล และระดับครัวเรือน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชน ผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร แรงงานและบัณฑิตจบใหม่ กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นและชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พื้นที่ดำเนินการจังหวัดเลย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย เป้าหมาย 145 ครัวเรือน
รู้หรือยังว่าโคกหนองนาโมเดลคืออะไร
ศาสตร์พระราชา คือความพอเพียง ทฤษฎีใหม่
ประยุกต์สู่
โคกหนองนาโมเดล เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงมาดินหากินเป็นสุข เราปลูกเราทำไม่ร่ำไรสร้างไว้ดีกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราและแรงแบ่งเบาพระสามัคคี
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย